มะตูมประกาศถูกปลอมเฟซบุ๊ก เปลี่ยนเป็นคนเกาหลี วอนอย่าหลงเชื่อ ถูกมิจฉาชีพเล่นงานเข้าอีกคนสำหรับมะตูมเตชิน หลังถูกมือดีสร้าง account เฟซบุ๊กปลอม เปลี่ยนให้ตัวเองเป็นคนเกาหลี โดยใช้ภาพของตนมาเป็นโปรไฟล์ วอนแฟนคลับอย่าหลงเชื่อ และช่วยกันกด report ด้วย โดยดีเจมะตูมได้โพสต์แจ้งข่าวผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว เฟซนี้ก๊อปปี้รูปตูมไปเปลี่ยนเป็นคนเกาหลี เอารูปตูมและครอบครัวตูมไปโพสต์เสมือนเป็นตัวตูม เอารูปแม่ รูปงาน ไป make story เอง แถมยังมีรูปศิลปินที่ตูมร่วมงานด้วย ไปโพสต์เหมือนเป็นชีวิตเขาเอง ตูมส่งทั้งข้อความไปขอให้ลบ กดสแปมก็ยังไม่หยุด คือตูมกลัว เพื่อนๆที่เกาหลีมาเห็นและจะคิดว่าเป็นเฟซตูมครับ เพราะมี inter friend ไป add พูดคุยกับเฟซนี้ เพราะคิดว่าเป็นตูมครับ รบกวนช่วยกด report ได้ไหมครับ ขอบคุณครับ